สวัสดีครับ ครอบครัว PayAll ที่รักทุกๆท่าน ผมฟิล์ม รัฐภูมิครับ ประธานกรรมการบริษัท PayAll Group จำกัด ตามที่บริษัทได้ยื่นคำขอจดทะเบียน การประกอบธุรกิจตลาดแบบตรง ไปยังสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค หรือสคบ ที่ทุกๆท่านรู้จักนั่นเองครับ และเลขาธิการคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค ในฐานะนายทะเบียนตามพระราชบัญญัติ ตลาดแบบตรง และขายตรง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ได้รับพิจารณาเอกสาร ของบริษัท PayAll อย่างครบถ้วนและถูกต้องตามกฎหมายแล้วนั้น ณ วันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ บริษัท PayAll Group จำกัด ทะเบียนนิติบุคคลเลขที่ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ห้า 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 ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ได้รับใบอนุญาต ทะเบียนการประกอบธุรกิจตลาดแบบตรง เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ และบริษัท PayAll Group จำกัด ขอแสดงเจตนารมณ์อันมุ่งมั่น ว่าจะประกอบธุรกิจตลาดแบบตรง ให้เป็นไปตามพระราชบัญญัติขายตรง และตลาดแบบตรง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ตามที่ได้รับอนุญาตโดยเคร่งครัดครับ และสุดท้ายนี้ผมขอขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มีให้ผม คณะผู้บริหาร และบริษัท PayAll Group จำกัดทุกๆคน ขอบคุณมากๆนะครับ